สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูกมลวรรณนะคะ ในคลิปนี้เรายังอยู่กันในบทที่ 11 เรื่องเคมีไฟฟ้าค่ะ จากคลิปที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดุลสมการรีดอกซ์โดยวิธีเลขออกซิเดชันไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาดูอีกวิธีหนึ่งกันค่ะ ก็คือการดุลสมการรีดอกซ์โดยวิธีครึ่งปฏิกิริยา จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเกี่ยวกับการดุลสมการรีดอกซ์โดยวิธีเลขออกซิเดชันกันก่อนค่ะ ในการดุลสมการรีดอกซ์โดยวิธีเลขออกซิเดชันเริ่มต้นเราจะพิจารณาเลขออกซิเดชันก่อนค่ะว่าธาตุไหนเลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ลดลงเท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็จะดุลจำนวนอะตอมของธาตุที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงนี้ โดยทำให้เลขออกซิเดชันที่เพิ่มขึ้นเท่ากับเลขออกซิเดชันที่ลดลง ซึ่งก็จะทำให้เราได้เลขสัมประสิทธิ์หน้าสารที่มีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงนะคะ จากนั้นก็จะมาดุลจำนวนอะตอมของธาตุที่ไม่เปลี่ยนเลขออกซิเดชันนะคะ โดยเริ่มจากดุลจำนวนอะตอมของธาตุที่ไม่ใช่ออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนก่อนนะคะ ถ้าไม่มีก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะ จากนั้นก็มาดุลจำนวนอะตอมของออกซิเจนโดยการเติมน้ำ ดุลจำนวนอะตอมของไฮโดรเจนโดยการเติมไฮโดรเจนไอออนนะคะ และถ้าปฏิกิริยาเราอยู่ในภาวะเบสนะคะ เราก็ต้องดำเนินการดุลต่อโดยเติมไฮดรอกไซด์ไอออนจำนวนเท่ากับไฮโดรเจนไอออนทั้งสองด้านของสมการ จากนั้นก็รวมไฮดรอกไซด์ไอออนกับไฮโดรเจนไอออนให้เป็นน้ำนะคะ แล้วก็หักล้างน้ำออกจากทั้งสองด้านของสมการนะคะ สุดท้ายก็จะได้สมการที่ดุลแล้วนะคะ สำหรับการดุลสมการรีดอกซ์โดยวิธีครึ่งปฏิกิริยานั้น จะแตกต่างจากการดุลโดยวิธีเลขออกซิเดชันตรงที่เราจะมีการแบ่งสมการออกเป็นครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันและครึ่งปฏิกิริยารีดักชันค่ะ แล้วเราก็ค่อยทำการดุลแต่ละครึ่งปฏิกิริยาให้เรียบร้อยก่อน เราค่อยเอามารวมกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาระหว่างไดโครเมตไอออนกับไอโอไดด์ไอออนค่ะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นโครเมียม 3 ไอออนแล้วก็ไอโอดีนนะคะ เริ่มต้นก็ต้องหาเลขออกซิเดชันของแต่ละสารก่อนนะคะ แล้วพิจารณาว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ซึ่งในที่นี้พบว่าเลขออกซิเดชันของโครเมียมกับไอโอดีนเปลี่ยนแปลงนะคะ จากนั้นเราก็มาแบ่งเป็น 2 ครึ่งปฏิกิริยา ได้ดังนี้นะคะ โดยพิจารณาจากเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลง โดยไอโอดีนเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะคะ แสดงว่ามีการให้อิเล็กตรอนจึงเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ส่วนโครเมียมเลขออกซิเดชันลดลง แสดงว่ามีการรับอิเล็กตรอน จึงเกิดปฏิกิริยารีดักชันค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้2ครึ่งปฏิกิริยาแล้ว เราก็จะมาทำการดุลแต่ละครึ่งปฏิกิริยากันค่ะ โดยเราจะมาดุลกันที่ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันกันก่อนค่ะ สิ่งที่จะดุลก็คือจำนวนอะตอมของธาตุแต่ละชนิด แล้วก็จำนวนประจุไฟฟ้านะคะ โดยนักเรียนจะสังเกตว่าในการดุลจำนวนอะตอม จะมีลำดับการดุลเหมือนกับการดุลโดยวิธีเลขออกซิเดชันเลยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มดุลกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ เราจะมาดุลจำนวนอะตอมของธาตุที่ไม่ใช่ออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนก่อน นั่นก็คือไอโอดีนค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าฝั่งสารตั้งต้นมี 1 อะตอม ฝั่งผลิตภัณฑ์มี 2 อะตอมนะคะ ดังนั้นจึงเติมเลข 2 นะคะ หน้าไอโอไดด์ไอออนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะดุลจำนวนอะตอมของออกซิเจน แต่ว่าในครึ่งปฏิกิริยานี้ไม่มีนะคะ แล้วก็ดุลจำนวนอะตอมของไฮโดรเจนค่ะ ครึ่งปฏิกิริยานี้ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ ก็คือดุลจำนวนประจุไฟฟ้าโดยเติมอิเล็กตรอนค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าฝั่งสารตั้งต้นมีประจุไฟฟ้าเป็น2ลบ ส่วนฝั่งผลิตภัณฑ์จะมีประจุไฟฟ้าเป็น0 ดังนั้นเราก็ต้องเติมอิเล็กตรอนฝั่งผลิตภัณฑ์อีก2อิเล็กตรอนนะคะ ประจุไฟฟ้าก็จะดุลนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะมาดุลครึ่งปฏิกิริยารีดักชันกัน เริ่มจากดุลจำนวนอะตอมของธาตุที่ไม่ใช่ออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจน นั่นก็คือโครเมียมค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าฝั่งสารตั้งต้นมี 2 อะตอม ฝั่งผลิตภัณฑ์มี 1 อะตอม ดังนั้นจึงเติมเลข 2 นะคะ หน้าโครเมียม T ไอออน ต่อมาดุลจำนวนอะตอมของออกซิเจน ครึ่งปฏิกิริยานี้มีออกซิเจน ฝั่งสารตั้งต้น 7 อะตอม แต่ฝั่งผลิตภัณฑ์ไม่มีนะคะ ดังนั้นจึงเติมน้ำ 7 โมเลกุลในฝั่งผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ จำนวนออกซิเจนก็จะเท่ากันแล้ว ต่อมาค่ะ พอเติมน้ำก็จะทำให้มีไฮโดรเจนในฝั่งผลิตภัณฑ์ 14 อะตอม ดังนั้นเราก็จะเติมไฮโดรเจนไอออน 14 ไอออนนะคะ ในฝั่งสารตั้งต้นค่ะ จำนวนไฮโดรเจนก็จะเท่ากันแล้วนะคะ ต่อมาก็ดุลจำนวนประจุไฟฟ้าค่ะ ฝั่งสารตั้งต้นมีผลรวมประจุไฟฟ้าเท่าไหร่คะ ก็ได้เท่ากับ 12 บวกนะคะ ส่วนฝั่งผลิตภัณฑ์มีประจุเป็นเท่าไหร่คะ 6 บวกนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเติมอิเล็กตรอนฝั่งสารตั้งต้นอีก 6 อิเล็กตรอน ประจุไฟฟ้าก็จะดุลค่ะ หลังจากที่ได้2ครึ่งปฏิกิริยาที่ดุลจำนวนอะตอมแล้วก็จำนวนประจุไฟฟ้าแล้วนะคะ เราก็จะมารวม2ครึ่งปฏิกิริยานี้เข้าด้วยกันค่ะ แต่ในการรวมกันเราจะต้องทำให้จำนวนอิเล็กตรอนที่ให้กับรับให้เท่ากันก่อนนะคะ โดยคูณด้วยตัวเลขที่เหมาะสม และก็เป็นตัวเลขจำนวนเต็มน้อยที่สุด ซึ่งครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันให้2อิเล็กตรอน แต่ในครึ่งปฏิกิริยารีดักชันรับ6อิเล็กตรอน ดังนั้นเราก็ต้องคูณครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันด้วย3นะคะ ซึ่งก็จะทำให้เลขสัมประสิทธิ์ของไอโอไดด์ไอออนเป็น6นะคะ ส่วนของไอโอดีนก็จะเป็น3 แล้วก็ของอิเล็กตรอนก็จะเป็น6นะคะ ตอนนี้จำนวนอิเล็กตรอนในแต่ละครึ่งปฏิกิริยาก็จะเท่ากันแล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำ2ครึ่งปฏิกิริยามารวมกันค่ะ โดยจะหักล้างจำนวนอิเล็กตรอนออกทั้งสองด้านของสมการนะคะ รวมถึงถ้ามีโมเลกุลหรือไอออนอื่นๆที่เหมือนกัน เราก็จะหักล้างออกค่ะ ด้วยจำนวนที่เท่ากัน แต่ในที่นี้ไม่มีโมเลกุลหรือไอออนที่เหมือนกันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันแล้วนะคะ เราก็จะรวมสมการเลยค่ะ โดยสารแต่ละชนิดยังอยู่ฝั่งเดิมนะคะ ไม่มีการย้ายฝั่งค่ะ ซึ่งเราก็จะได้สมการรีดอกซ์ที่ดุลแล้ว ดังที่ครูแสดงนะคะ แต่เพื่อให้แน่ใจค่ะ เรามาตรวจสอบความถูกต้องในการดุลอีกครั้งนะคะ โดยตรวจสอบจำนวนอะตอมแต่ละชนิด และผลรวมประจุไฟฟ้าค่ะ ซึ่งจำนวนอะตอมของโครเมียม ฝั่งสารตั้งต้นมี 2 อะตอม ฝั่งผลิตภัณฑ์มี 2 อะตอมนะคะ จำนวนอะตอมของไอโอดีน ฝั่งสารตั้งต้นมี 6 อะตอม ฝั่งผลิตภัณฑ์ก็มี 6 อะตอมเช่นเดียวกันนะคะ ออกซิเจนล่ะคะ มี 7 อะตอมเท่ากันทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนไฮโดรเจนล่ะคะ ก็มี 14 อะตอมเท่ากันค่ะ สำหรับผลรวมประจุไฟฟ้า ฝั่งสารตั้งต้นมีผลรวมประจุไฟฟ้าเท่ากับ 6 บวกนะคะ และฝั่งผลิตภัณฑ์มีผลรวมประจุไฟฟ้าเท่ากับ 6 บวกเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นก็แสดงว่าเราดุลสมการได้ถูกต้องแล้วนะคะ เอาละค่ะ ที่ผ่านมาก็เป็นการดุลสมการรีดอกซ์ในภาวะกรดนะคะ ในกรณีที่ปฏิกิริยาเกิดขึ้นในภาวะเบส ก็จะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ แต่จะดุลอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ วิธีการดุลเราก็จะดำเนินการด้วยวิธีการเดียวกันกับการดุลสมการรีดอกซ์ในภาวะกรดเลยค่ะ ซึ่งปฏิกิริยานี้สมการที่เราดุลได้จากภาวะกรดก็คือสมการนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะดำเนินการดุลต่อโดยเติมไฮดรอกไซด์ไอออนทั้งสองด้านของสมการค่ะ โดยเติมจำนวนเท่ากับจำนวนของไฮโดรเจนไอออนค่ะ ซึ่งก็คือ 14 ไอออนนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะรวมไฮโดรเจนไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนให้เป็นน้ำค่ะ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะมีน้ำนะคะ ฝั่งสารตั้งต้น 14 โมเลกุล แล้วก็ฝั่งผลิตภัณฑ์ 7 โมเลกุลนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะหักล้างโมเลกุลของน้ำออกทั้ง2ด้านของสมการ ก็คือหักออกด้านละ 7 โมเลกุลนะคะ ก็จะได้สมการที่ดุลแล้วเป็นดังที่แสดงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มาตรวจสอบดูว่าเราดุลได้ถูกต้องไหมนะคะ เริ่มจากจำนวนอะตอมของโครเมียมค่ะ มีฝั่งละ 2 อะตอมเท่ากัน จำนวนอะตอมของไอโอดีนมีฝั่งละ 6 อะตอมเท่ากัน ออกซิเจนล่ะคะ มี 14 อะตอมเท่ากันนะคะ ส่วนไฮโดรเจนมี 14 อะตอมเท่ากันค่ะ สำหรับผลรวมประจุไฟฟ้า ฝั่งสารตั้งต้นมีผลรวมประจุไฟฟ้าเท่ากับ 8 ลบนะคะ และฝั่งผลิตภัณฑ์นะคะ มีผลรวมประจุไฟฟ้าเท่ากับ 8 ลบเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นก็แสดงว่าเราดุลสมการได้ถูกต้องแล้วนะคะ เอาละค่ะ นักเรียนก็ได้เห็นตัวอย่างการดุลสมการรีดอกซ์โดยวิธีครึ่งปฏิกิริยาในภาวะกรดและในภาวะเบสไปแล้วนะคะ ลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูค่ะ แบบฝึกหัดก็คือให้นักเรียนดุลสมการรีดอกซ์ต่อไปนี้ค่ะ ทั้งในภาวะกรดและในภาวะเบสนะคะ โดยปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาระหว่างเปอร์แมงกาเนตไอออนกับออกซาเลตไอออน ได้ผลิตภัณฑ์เป็น
แมงกานีสโฟร์ออกไซด์
และคาร์บอเนตไอออนค่ะ ลองทำดูก่อนนะคะ ทำเสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยกันค่ะ เอาละค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ โดยเราจะทำการดุลสมการในภาวะกรดกันก่อนนะคะ เริ่มจากพิจารณาเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็แบ่งเป็น2ครึ่งปฏิกิริยาค่ะ เรามาดูเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงกันก่อนค่ะ ก็คือแมงกานีสเลขออกซิเดชันเปลี่ยนจากบวก7ไปเป็นบวก4 ส่วนคาร์บอนเลขออกซิเดชันเปลี่ยนจากบวก3เป็นบวก4 แล้วเราก็แบ่ง2ครึ่งปฏิกิริยา ซึ่งก็จะได้ดังนี้นะคะ หลังจากแบ่ง2ครึ่งปฏิกิริยาแล้ว เราก็จะมาดูจำนวนอะตอมของแต่ละธาตุและผลรวมประจุไฟฟ้าในแต่ละครึ่งปฏิกิริยากันค่ะ โดยมาดูครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันกันก่อนนะคะ อันแรกดุลจำนวนอะตอมของธาตุที่ไม่ใช่ออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจน นั่นก็คือคาร์บอนค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าฝั่งสารตั้งต้นมี2อะตอม ฝั่งผลิตภัณฑ์มี1อะตอม ดังนั้นจึงเติม2หน้าคาร์บอเนตไอออนนะคะ ต่อมาดุลจำนวนอะตอมของออกซิเจนค่ะ ฝั่งสารตั้งต้นมี4อะตอม ส่วนฝั่งผลิตภัณฑ์มี6อะตอม ดังนั้นจึงเติมน้ำ2โมเลกุลในฝั่งสารตั้งต้นแบบนี้นะคะ จำนวนออกซิเจนก็จะเท่ากันแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ พอเติมน้ำก็จะทำให้มีไฮโดรเจนในฝั่งสารตั้งต้น 4 อะตอม ดังนั้นเราก็จะเติมไฮโดรเจนไอออน 4 ไอออนนะคะ ในฝั่งผลิตภัณฑ์ จำนวนไฮโดรเจนไอออนก็จะเท่ากันแล้วค่ะ ต่อมาดุลจำนวนประจุไฟฟ้าโดยเติมอิเล็กตรอนค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าฝั่งสารตั้งต้นมีประจุไฟฟ้าเป็น 2 ลบนะคะ ส่วนฝั่งผลิตภัณฑ์มีประจุไฟฟ้าเป็น 0 นะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องเติมอิเล็กตรอนฝั่งผลิตภัณฑ์อีก 2 อิเล็กตรอน ประจุไฟฟ้าก็จะดุลนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะมาดุลครึ่งปฏิกิริยารีดักชันกัน เริ่มจากดุลจำนวนอะตอมของธาตุที่ไม่ใช่ออกซิเจนและก็ไฮโดรเจน นั่นก็คือแมงกานีสค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าฝั่งสารตั้งต้นมี 1 อะตอม ฝั่งผลิตภัณฑ์ก็มี 1 อะตอมเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงไม่ต้องเติมเลขสัมประสิทธิ์ใดๆเพิ่มนะคะ ต่อมาดุลจำนวนอะตอมของออกซิเจน ฝั่งสารตั้งต้นมี 4 อะตอม ฝั่งผลิตภัณฑ์มี 2 อะตอม ดังนั้นจึงเติมน้ำ 2 โมเลกุลในฝั่งผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ก็ดุลจำนวนอะตอมของไฮโดรเจนนะคะ โดยฝั่งสารตั้งต้นไม่มีไฮโดรเจนนะคะ แต่ว่าฝั่งผลิตภัณฑ์มี 4 อะตอม ดังนั้นเราก็จะต้องเติมไฮโดรเจนไอออน 4 ไอออน ในฝั่งสารตั้งต้นค่ะ ต่อมาก็ดุลจำนวนประจุไฟฟ้าค่ะ ฝั่งสารตั้งต้นมีผลรวมประจุไฟฟ้าเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ 3 บวกนะคะ ส่วนฝั่งผลิตภัณฑ์ก็จะมีประจุไฟฟ้าเป็น 0 นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเติมอิเล็กตรอนฝั่งสารตั้งต้นอีก 3 อิเล็กตรอน ประจุไฟฟ้าก็จะดุลค่ะ หลังจากที่ได้ 2 ครึ่งปฏิกิริยาที่ดุลจำนวนอะตอมแล้วก็จำนวนประจุไฟฟ้าแล้ว เราก็จะมารวม 2 ครึ่งปฏิกิริยานี้เข้าด้วยกันค่ะ โดยทำให้จำนวนอิเล็กตรอนที่ให้กับที่รับให้เท่ากันนะคะ ในครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันให้ 2 อิเล็กตรอน แต่ครึ่งปฏิกิริยารีดักชันรับ 3 อิเล็กตรอน ดังนั้นคอรนอก็คือ 6 นะคะ เราก็ต้องคูณครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันด้วย 3 ซึ่งก็จะทำให้เลขสัมประสิทธิ์ของสารแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ แล้วก็คูณครึ่งปฏิกิริยารีดักชันด้วย 2 ซึ่งก็จะทำให้เลขสัมประสิทธิ์ของสารแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ ตอนนี้จำนวนอิเล็กตรอนในแต่ละครึ่งปฏิกิริยาก็จะเท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำ2ครึ่งปฏิกิริยามารวมกันค่ะ โดยเราจะหักล้างจำนวนโมเลกุลของน้ำ จำนวนไฮโดรเจนไอออน และจำนวนอิเล็กตรอนออกทั้งสองด้านของสมการค่ะ แล้วเราก็รวมสมการเลยค่ะ ซึ่งก็จะได้สมการรีดอกซ์ที่ดุลแล้วเป็นดังที่แสดงนะคะ แล้วก็มาตรวจสอบความถูกต้องในการดุลอีกทีนะคะ จำนวนอะตอมของคาร์บอน ฝั่งสารตั้งต้นมี 6 อะตอม ฝั่งผลิตภัณฑ์มี 6 อะตอมนะคะจำนวนอะตอมของแมงกานีสฝั่งสารตั้งต้นมี 2 อะตอม ฝั่งผลิตภัณฑ์มี 2 อะตอมนะคะ ออกซิเจนล่ะคะ ฝั่งสารตั้งต้นมี 22 อะตอม เท่ากับฝั่งผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนไฮโดรเจนก็มี 4 อะตอมเท่ากันทั้งสองฝั่งค่ะ สำหรับผลรวมประจุไฟฟ้า ฝั่งสารตั้งต้นมีผลรวมประจุไฟฟ้าเท่ากับ 8 ลบนะคะ และฝั่งผลิตภัณฑ์ก็มีผลรวมประจุไฟฟ้าเท่ากับ 8 ลบ เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็แสดงว่าเราดุลสมการได้ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อมาดุลในภาวะเบสค่ะ โดยดำเนินการดุลด้วยวิธีการเดียวกันกับการดุลสมการในภาวะกรดนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราได้สมการนี้นะคะ เราก็ดุลสมการต่อโดยเติมไฮดรอกไซด์ไอออนทั้งสองด้านของสมการนะคะ โดยเติมจำนวนเท่ากับจำนวนของไฮโดรเจนไอออนค่ะ ซึ่งก็คือ 4 ไอออนนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะรวมไฮโดรเจนไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนให้เป็นน้ำค่ะ ดังนั้นตอนนี้ก็จะมีน้ำฝั่งสารตั้งต้น 2 โมเลกุลและฝั่งผลิตภัณฑ์ 4 โมเลกุลนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะหักล้างโมเลกุลของน้ำออกทั้งสองด้านของสมการ ก็คือหักออกด้านละ 2 โมเลกุลนะคะ ก็จะได้สมการที่ดุลแล้วเป็นดังที่แสดงนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เริ่มจากจำนวนอะตอมของคาร์บอน มีฝั่งละ 6 อะตอมเท่ากัน จำนวนอะตอมของแมงกานีสมีฝั่งละ 2 อะตอมเท่ากัน ออกซิเจนล่ะคะ มี 24 อะตอมเท่ากันนะคะ ส่วนไฮโดรเจนก็จะมี 4 อะตอมค่ะ สำหรับผลรวมประจุไฟฟ้า ฝั่งสารตั้งต้นนะคะ มีผลรวมประจุไฟฟ้าเท่ากับ 12 ลบ และฝั่งผลิตภัณฑ์ก็มีผลรวมประจุไฟฟ้าเท่ากับ 12 ลบ เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็แสดงว่าเราดุลสมการได้ถูกต้องแล้วนะคะ เอาละค่ะ เรามาสรุปที่เราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับการดุลสมการรีดอกซ์โดยวิธีครึ่งปฏิกิริยากันนะคะ ซึ่งมีวิธีการดังนี้ เริ่มต้นเราก็ต้องพิจารณาเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลง และก็แบ่งเป็นครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันและครึ่งปฏิกิริยารีดักชันนะคะ จากนั้นก็มาดุลจำนวนอะตอมของธาตุแต่ละธาตุและผลรวมประจุไฟฟ้าของแต่ละครึ่งปฏิกิริยานะคะ โดยการดุลจำนวนอะตอมให้เริ่มจากอะตอมที่ไม่ใช่ออกซิเจนกับไฮโดรเจนก่อนนะคะ จากนั้นจึงค่อยดุลจำนวนอะตอมของออกซิเจนโดยการเติมน้ำ แล้วก็มาดุลจำนวนอะตอมของไฮโดรเจนโดยเติมไฮโดรเจนไอออนนะคะ แล้วก็ดุลจำนวนประจุไฟฟ้าด้วยการเติมอิเล็กตรอนค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำ2ครึ่งปฏิกิริยามารวมกันนะคะ โดยทำจำนวนอิเล็กตรอนในแต่ละครึ่งปฏิกิริยาให้เท่ากันก่อน โดยคูณตัวเลขที่เหมาะสม จากนั้นก็รวม2ครึ่งปฏิกิริยาเข้าด้วยกัน โดยหักล้างจำนวนอิเล็กตรอน โมเลกุล หรือไอออนที่เหมือนกันใน2ด้านของสมการด้วยจำนวนที่เท่ากันนะคะ และถ้าปฏิกิริยาอยู่ในภาวะเบส เราก็ต้องดำเนินการดุลต่อโดยเติมไฮดรอกไซด์ไอออนจำนวนเท่ากับไฮโดรเจนไอออนทั้ง2ด้านของสมการ แล้วก็รวมไฮดรอกไซด์ไอออนกับไฮโดรเจนไอออนให้เป็นน้ำนะคะ สุดท้ายก็หักล้างโมเลกุลของน้ำออกทั้ง2ด้านของสมการค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพื่อฝึกดุลสมการให้คล่องแคล่วนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ